อ้าวก็สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับเหรียญสองสีสิบบาทนะครับนะ เหรียญที่ระลึกวาระสำคัญนะครับนะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ การพัฒนา อย่างยั่งยืนนะครับนะ เพื่อความมั่นคงนะครับ เหรียญออกกระสาบที่ออกมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับนะ ด้านหลังก็จะเป็นรูป สมเด็จแล้วก็ชาวนานะครับนะเห็นไหม การพัฒนาอย่างยั่งยืนเกี่ยวกับการเกษตรนะอันนี้ เหรียญเนี้ยที่ระลึก ก็ ผมจะมาแนะนำวิธีการเก็บนะครับนะ เหรียญนี้ราคาสิบบาทสองสีนะครับนะสวยงามนะผมว่า มีอนาคตนะครับนะ การเก็บเนี่ยควรจะซีลถุงอย่างนี้นะครับนะ เมื่อได้มา เหรียญนี้ จากกองกระสาบ ตอนนั้นน่ะมันจะมาเป็นถุงนะครับถุงละร้อยเหรียญนะครับนะ แล้วก็แต่ละวาระวาระนะก็ซื้อกันนะครับนะ แล้วก็ บางทีเขาก็ออกมาวางเป็นเหรียญขายนะครับนะเนี่ยผมซื้อมาเขาวางเป็นเหรียญเก็บสะสมมานะครับนะ ก็ ซื้อขายไปด้วยผมก็ซื้อขายไปด้วยนะครับนะ ตอนนี้ ช่วงนั้นกำลังพีคๆก็ ขายดีนะครับนะ พวกนักสะสมต้องการเก็บสะสมช่วงนั้นนะ ก็ราคาขึ้น ช่วงนี้ก็ราคานิ่งๆหน่อยนะครับนะ ราคาเหรียญสิบบาท ที่ระลึกนี่ก็ มีคนซื้ออยู่นะครับนะ เหรียญหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าสิบห้าบาทถึงร้อยร้อยกว่าบาทถึงสองร้อยบาทนะครับนะแล้วแต่วาระ มันจะมีวาระสำคัญอยู่คือหลังครุฑนะหลังตาแผ่นดินเหรียญเอเปกเหรียญออมสินเนี่ยครับอย่างเงี้ย อันนั้นจะแพงหน่อยนะครับนะ ก็ ก็แล้วแต่เล่นนะนะบางคนก็อยากได้ ก็ เหรียญที่มีน้อยอ่ะคืออยากจะสะสมขาดเหรียญไหนก็หาซื้ออาจจะแพงก็ได้นะครับนะ ทั้งหมดมันมีหกสิบเอ็ดวาระนะครับนะเหรียญที่ระลึกเนี่ย ที่นักสะสมเล่นกันนะ อ่าเนี่ยผมจะบอกวิธีเก็บนะครับนะ เพื่อไม่ให้เหรียญชำรุดถ้าจะเป็นนักสะสม ก็ซีลอย่างนี้นะครับซีลถุงแล้วเก็บไว้ใส่กล่องไว้ใช่ไหม นี่ของผมเนี่ยก็เก็บไว้ ตอนนี้เหลืออยู่พันกว่าเหรียญมั้งครับนะแต่ว่าก็ไม่ได้ขายนะครับนะ ผมเก็บไปแล้วนะครับนะ เก็บใส่เซฟไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ได้เอาออกขายแล้วนะครับนะ ก็ผมว่า ก็เป็นเขาเรียกว่าการเล่นการสะสมเนี่ยมันมีหลายพวกหนึ่งเพราะความชอบนะนะ อันที่สองฝึกตัวเองในการสะสม พวกหนึ่งเป็น พาณิชย์ เก็บสะสมเพื่อการค้าก็มีนะครับนะอ่า ก็ มีคนรับซื้ออยู่เช่นกันนะครับนะ แล้วแต่ของผมมีอยู่พันเหรียญเนี่ยก็มีคนขอซื้อหมื่นหมื่นสามนะครับแต่ผมไม่ขายนะครับนะ ก็เก็บไว้นะครับ เลยมาแนะนำท่านว่าเออเป็นเหรียญที่น่าเก็บอีกเหรียญหนึ่งนะครับนะ เก็บสะสมมาให้ลูกเป็น สมบัติของลูกเป็นเงินมันเงินตรานะครับนะ ใช้ได้นะนะ เหรียญวาระที่เนี่ย วิธีเก็บแบบวิธีที่สองคือเก็บใส่เล่มอย่างเงี้ยนะเข้าเล่มเหรียญซีนถุงซะก่อนนะครับอย่างที่ผมไม่ดูเป็นในกองอ่ะเสร็จแล้วก็เอา สอดเข้าไปในช่องหกสิบเอ็ดช่อง อย่างนี้จะปลอดภัยไม่กระทบกระเทือนนะครับนะแล้วก็ไม่ขูดขีด เก็บไว้ในที่ที่ไม่มีความชื้นนะนะที่แห้ง เหรียญก็จะอยู่ในสภาพสวยงามนะนะ เพราะฉะนั้น การเล่นเหรียญเนี่ยนะนะต้องต้องมีความสวยนะถ้ามีความสวยราคาจะไปอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าไม่สวยราคาก็จะไปอีกแบบหนึ่งนะ นักสะสมเขาจะเล่นเหรียญสวยกันนะครับ <laughs> เป็นธรรมชาตินะครับนะ อ่า แล้วก็เขาสะสมไว้ดูไว้ ศึกษามันก็เป็นประโยชน์นะฮะ คนที่ รู้จักเก็บสะสมเป็นความสุขทางใจด้วยนะนะอย่างผมเก็บสะสมอยู่เนี่ย บางทีก็ขายได้นะ เป็นพาณิชย์อีก <laughs> ช่วงนั้นผมขายโอ้ขายเพลินเลยครับนะ ช่วงเหรียญเนี่ยเหรียญพวกเหรียญ รัชกาลที่เก้ากำลังพีคพีคแบงก์อะไรพวกเนี้ยโอ้โหช่วงนั้นขายดีครับ ก็อยู่พักหนึ่งนะ ก็ซาไป แต่ตอนนี้ก็ยังขายได้อยู่นะนะราคา แต่ ราคาไม่แพงเท่านั้นเองครับนะ ช่วงพีคๆโอ้โห อย่างออมสินเนี่ยถึงหกบาทนะห้าบาทห้าร้อยอ่ะเหรียญละห้าร้อยอ่ะ เหรียญละสามร้อยสี่ร้อย เหรียญ ตราแผ่นดินนะตราครุฑก็ห้าร้อยอ่ะนะนะ เหรียญเอเปกก็ห้าร้อยนะเหรียญเพชรรัตน์เนี่ยก็ห้าร้อยนะครับนะอ่า ก็ สมัยนั้นช่วงนั้นพีๆกันนะครับ ขายเป็นเล่มเนี่ยที่ผมเก็บสะสมไปขายถึง แปดพัน กว่านะ แปดพันห้าร้อย ขายไปนะ แต่ ช่วงนี้ก็ไม่มี คนเอาวางขายเท่าไหร่นะครับนะแต่มีการประกาศซื้อเหรียญย่อยๆนะครับนะ ตาม หน้าเว็บต่างๆนะครับนะ ก็มีอยู่ แต่เหรียญที่มันเป็นพิเศษหมายความว่าที่เขาปั๊มออกมา แล้วมัน แตกต่างกันกับรุ่นอย่างมี ในหลวงสองข้างเลยนะครับนะ <laughs> ไม่มีที่อันนั้นก็อีกแบบหนึ่งแพงนะครับนะ อันนั้นพวกนั้นแพงเขาเรียกเป็นเหรียญพิเศษ เหรียญที่มีตำหนิแต่เป็นตำหนิพิเศษนักเล่นชอบมันแปลกกว่าเขานะนะอืมเหรียญที่กองกระสาบทำมาผิด ก็ราคาก็นักเล่นก็ซื้อกันหลายตังค์เนี่ยพลิกดูนะครับนะ เหลือเหรียญหกสิบเอ็ดเหรียญเหรียญสุดท้ายนะครับ นี่คือวิธีการเก็บอีกวิธีหนึ่งนะครับนะ เอาฝากนักสะสมใหม่ๆอยากจะสะสมนะครับนะ ก็เลือกเอานะครับแต่ควรซีลนะครับนะ ถ้าเราไม่ซีลเนี่ย โอกาสสวยไม่มีครับก่อนจากกันอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ถือโอกาสลาท่านสวัสดีครับ